สบายดีสบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้ตื่นแต่ดึกแต่เช้า <laughs> ปลุกน้องชายเพิ่น ลุกให้เพิ่นตื่นไปส่งแต่หกโมงครึ่งพี่น้อง
หกโมง
เออ
มาจากวันเลยนี่
มาแต่วันเสาร์
มาวันเสาร์กับวันจันทร์
<laughs> กับวันจันทร์วันจันทร์กับเสาร์วันจันทร์
สบายดีเด้อทุกคน
อ่า ตอนนี้น้องชายเพิ่นเขากำลังออกไปส่งอยู่คิวเนาะสิได้เดินทางกลับเมือบ้านพี่น้อง
กลับอัตตปือแล้ว
กลับอัตตปืออย่าเอ่ยแล้ว
ออกแต่นี่จังโมงกว่านี่
เอาอ่าแปดโมงมันเที่ยวมันมีแปดโมง
แปดโมงออกแปดโมงหอดผูกกันประมาณสิบเอ็ดโมง
แม่น สิบเอ็ดสิบสองนี่แหละคันว่ารถไวเออคันเพิ่นบ่จอดคันเพิ่นบ่มาทางเซกองก็
เนาะ
สิบสองฮอดคันว่าเมื่อทางเซกองก็เกือบเกือบบ่าย
มันมีบรถตู้
อืมบ่มีบ่มีมีแต่รถอันนั้นเม
รถมีแล้วเนาะ
รถเมล์น้อยเออ
โอ้
รถเมล์น้อยของสีเขียวบ่สีอันบ่ที่ว่าแล่นมาแหละ
อืม
นี่แหละกำลัง ง่วงอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังง่วงอยู่แต่ว่า ถือว่าน้องชายเพิ่นก็ ลุกมา ได้อยู่
ได้
แต่ ถือว่าเพิ่นก็ยังอันนี้แข็งแรงอยู่เนาะพี่น้อง
คะแนนเจ้ามา
เออ มามา แต่ว่า
แต่เจ้ามาบ่ได้
ยันมาเรื่อยๆอย่าอย่าเกรงใจอีก
โอ้ย คะแนนเจ้าดุมากฮะ
<laughs> โอเคโอเค
มากับมา
อืม ถือว่าขอบอกขอบใจเนาะน้องชายเพิ่นมื้อภายในสองมื้อสามมื้อเดี๋ยวเจ้าเออ
ยังบ่ได้ไปใส่ซ้ำติ
ไปแต่เพื่อนบ่าวกินน้อยคือเห็นนั่นแหละพี่น้อง
อืม
ก็ว่ามันก็ตั้งใจมาหลิ้นหันโดยเฉพาะ พุ่นแหล้วบัดมีเวลาหลายๆว่างๆมันจะพากันหลิ้นเลาะหลิ้นเนาะ
ไอ้ตัวบ่มีเวลานะ
อืมบ่มีเวลาเพราะว่าวันจันทร์ก็เริ่มเข้าเวียกพี่น้อง
มีเวียก
เวียกจำประจำ
มีเวียกประจำเนาะเพราะว่า
แม่น
เพิ่นยังเฮ็ดเวียก
เพราะว่าได้เริ่มต้นตอนนั้นมาแล้วคันว่าบ่มีตัวนั้นหั้นเราก็เดินตัวนี้เลย ใจสุดมักตัวนี้แหล้วมักแรงนะตัวนี้
มันอิสระเด้
เออมักการอิสระมัก เรามักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ
อืม
แบบเรา ได้เห็นหลายๆอย่างอืม
อดเอาเฮ็ดก่อน
พู้นแหละอดจนว่า
จนเมื่อยอะเรียนเอาพุ่นละ
เมื่อยไปเนาะคันว่าบ่ไหวแท้ๆเราก็เออ จั่งสิ มาเดินตัวนี้ต่อเนาะ
อืม
อืม เพราะว่าบ่ถิ้มบ่ปะทั้งสองฝ่ายนั่นแหละบ่บ่มี ทางนั้นแหน่ทางนี้แหน่ก็เฮ็ดไปเกือบๆกันคันว่ามีตัวนี้ก็เอาเวลาว่างๆเสาร์อาทิตย์มาหลิ้นมาถ่าย
อืม
เออ
คัน เขาให้พักโดนๆนะคือสิคักเนาะ
แม่น หาทัวร์หาเที่ยวหลิ้น
อืม
เวียงจันทน์บ่หลวงพระบางบ่เมืองเฟืองยังบ่ทันได้ไปเลย
บ่มีเวลาแล้วเจ้า
เออบ่มีเวลา
เฮ็ดเวียกนำเอกชนเด้
และอืม แม่น
บ่คือรัฐเด้
รัฐยังให้ลาพักได้เดะ
อืม
คันเราลาพักหลายก็ตัวนี้ก็ขาดบ่ได้เวียกเราเฮ็ดประจำน่ะมันบ่มีไผเฮ็ดให้นะ
แม่น อืม
เขาเจ้า ก็ให้เราติดตามให้เราเฮ็ดตลอดก็ ไปขาดบ่ได้เนาะ
อืม
อืม
ก็ว่ารัฐใครนี่
แล้วเรายังมีขอบเด้เขียนเออลาพักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะก็บ่เป็นหยังก็กลับมาบัดนั้นเราก็มีคนเฮ็ดแทนเราก็กลับมา
อืม
เราก็เฮ็ดคือเก่า อันนี้ที่พักไปแล้วเขาก็ต้องหาผู้ใหม่นะเอกชนน่ะ
อืม
<laughs> บ่คือรัฐ
อ๋อผู้ไหวรู้แล้ว
เออ เขาเขามีสิทธิ์เฮ็ดทุกอย่างเลย และเดินทางพี่น้องออกไปคิวหลักแปดหลักแปดใต้ ไปเบิ่งวิว
ลักแปรไต้จุดกับต้นกำเนิดไอ้ถุย
อืม <laughs> หลักแปดใต้ทางไปทางมาทั่ว ผ่านตลอด
ตอนนี้ห้ากับหอดลักห้า
หลักห้าพี่น้องหลักห้า วิวยามเช้าปากเซครับประมาณนี้คนรถหลายคู่มื้อเนาะ
ลักห้าหรือลักสี่
อืม หลักสี่ติบ่
อืม
หลักสี่หลักสี่
โดนร้ายดอกตอนเช้าว่าตอนนั้นอะไรจะไปทางใดเบิด โอ้รถคานาจูนให้แหละ
สงสัยแบบอันนั้นไปลุยไฮ่มานะ
แต่นางอาจจะมาไปไส
เอ้า มักแบบธรรมชาตินะมัก แบบอยู่ ชิลๆธรรมชาติเย็นๆแล้วก็
งามมันเลยรถอันนี้เนาะ
อ่า จุด
ไปไสวะ
แถวอันนั้นบ่ ปลาขอปลาแขบ่
หึ
ว่าปลาขอบ่ว่าหยังเขาเอิ้น
อืมหัวประคอกับไป
ปลาของามเลย
หากินก่อยปลา
เอองามเลย วิวมันก็สิดีกว่ายามธรรม คือสิ ฝนคันฝนหลายก็ไปบ่ได้ก็สมส่ำฝนส่ำนี้อาจจะโอเคอยู่
ได้ได้
เล่นแบบกับอยู่กับธรรมชาตินะแบบอยาก
หาลิ้นเนาะ
สงบเสงี่ยมเออ สูดอากาศสดสดอยู่นอกป่าอยู่ดง
อืม
ทุ่งไร่ทุ่งนา
อากาศตอนเช้าได้นี่เนาะ
อืม เวลาประมาณเจ็ดโมงยังพี่น้อง เจ็ดโมงกว่าเลยเขาเจ้ากำลังไปโรงเรียน
อืม เจ็ดโมง
เออ
แปดโมงพอดีเอา
แปดโมงเหรอเราก็พอดีไปนั่งท่านี่มันเจ็ดมันสิครึ่งเลย เอาไปสร้างถ่ายประมาณซาวนาทีก็ขึ้นรถ
อืม
พอดีงามสิปีเมีย เด้อขอขอบใจอ่าน้องชายอาก้อยแล้วก็
เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาตอนนั้นเอาก็มามือวันจันทร์
ทุกคนเออ <laughs>
เอาบ่ได้ไปก้านดอก
อืมแต่ว่าก็มาเนาะเพราะว่ามันก็
อืม
มีทางนี้อีกก็
มาวันเกิดโมบิกพร้อมเนี่ย
ไอ้เนาะ เออมันเกิดมาบิ๊ก บิ๊กก็เว้าอยู่ว่าอ๋อเพิ่นว่าคือบ่มาเพิ่งพร้อมเพิ่งเลยเพิ่นว่า คือเราจะสิมาพร้อมเพิ่งเพิ่นว่า
อืม อืม
พอดีก็ว่าโอ้ ไปบ่ได้ครับว่าถึงมื้อวันจันทร์วันอังคารแล้วแล้วคือตัวหูแล้วว่า
อืม
แต่ละเทื่อขึ้นไปได้แต่เสาร์อาทิตย์นะแชตหาเพิ่นเด้อวยพรวันเกิดเพิ่นเด้
อืม
ก็เลยว่าเพิ่นว่าคือบ่มาพร้อมเพิ่งเลยเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่า บ่ได้มาแล้วว่า
มือหน้าก่อน
นะมื้อหน้า มาจ่อๆสิไปหากันบ่ได้แล้ว
บ่ได้ออกผลิตน้ำมันจ้ะ
แม่นอยากเพราะว่ามื้อวานก็เห็นอันน่ะทีมงานลูกเคยใส่หมองมันตีไปเล่นนำเจมส์วิโนหยังแล้วก็กูด
อืม
กับแฮล วี เค วี เค เค บ่
กูดบ่ได้มาก มีแต่เจม
กูดบ่ ได้เจมส์บ่
อืม
โอ้หรือว่ามาพร้อมกัน ก็เลยบ่ได้ไปเนาะเพราะว่าก็ สองมื้อก็เล่นอยู่เรือนอันว่ากี่น้อยเบิดสองมื้อ ว่ากี่น้อย
อืม
คนโก้สุริโยบันทานี่ มีแต่โก้ไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีเพิ่นว่า จักตื่นหรือบ่ปานนี้ <laughs> สิเมื่อปาแล้วเด้อบ่กี่น้อยเด้อเจอกันโอกาสหน้าคันเมื่อตะปื้อก็ทักทายแหน่ทักหาแหน่ สิพาเลาะลิ้นหันตะปื้ออีกเนาะ สำหรับพี่น้องเจอกันอยู่คิวรถแล้วก็ถ่ายบรรยากาศในการเมื่อแล้วก็ สินั่นแหละมื้อโอกาสหน้าสิมาใหม่
พอดี โอกาสหน้ามาใหม่
โอเคโอเค
มาได้ตลอดเวลา
สิมาทุก
อยากมายามใดก็มาโลด
อืม
บ่ได้ว่าหยังนะ
โอ้ จันอยากให้มีน้องมีเวลาพักผ่อนคืออ้ายมาเนาะ
บ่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 
ตื่นตื่น คันได้เมื่อตื่นแต่ดึก
รถแบบนี้บ่เจ้าขี่
แบบนี้แต่ว่ามันมันสิเป็นสีเขียวบ่หรือสีเก่ากว่านี้แน่
มารถนะ
โอเคโอเคเอาแล้ว
เอาบ่ได้ว่าหยังดอกอลิตาบ่ได้ว่าหยังดอกมาโลด
เพราะว่าอยากให้มีอยากว่ามีเวลาส่วนตัวเดี๋ยวมามันก็สิรบกวนกันเด้
มานะ อืออือ
ไปหันมานี่ แต่ว่านับถือเนาะ
บ่บ่
นับถือน้ำใจน้องชายเนาะก็โอเคพี่น้องคือเก่าฮักแพงกันคือเก่าไปมาสะดวก บ่ให้เกรงใจเพิ่นว่าเนาะแต่ว่า
มาโลดมาโลด
แต่เราก็เกรงใจหน่อยหนึ่งแต่ว่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังมาเลยเพิ่นว่าจัดไปเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งเบื้องทางบ้านว่า
อืมมีเวียกบ่มีเวียกบ่
แม่เออมีเวียกหรือบ่มีเวียกบ่คันว่าแม่เมื่อยแม่หยังหลายเราก็บ่ได้มานะเบิ่งเพราะว่าเราคือรู้นั่นแหละ
อืม
แม่บ่ตุ้ยก็ เฒ่าแก่แหน่แล้วเนาะแล้วก็เป็นโรคประจำตัวแหน่
บ่มีผู้เบิ่งเราดอก
อืมบ่มีผู้เบิ่งก็เลยว่าต้องได้ เช็กละเอียดคันว่าสิไปไสมาไสเนาะ อ่าสิฮอดคิวแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เด้ฮอดหลักแปด
อืม
แม่นบ่หลักแปดทางนี้
แม่นหลักแปดใต้
แปดหลัก
อืม เจ้าเจ้าบ่นั่นก็ได้เจ้าจอดอยู่นอกก็ได้อ้ายสิย่างเข้า มันจั่งบ่ได้อันนั้น
เออพอดีแล้ว
อ่าจอดเจ้าก็เทิร์นเลยอ้ายก็
ตั้งแต่ว่าถอยลืมไปพุ่น
อ้ายย่างเข้า พู้นพู้นเออ
เข้าไปพุ่นแหล้ว
ฮะ
เข้าในอีก
ข้างในเลยซั่นบ่
อืม
เบิ่งมีใบน้อยบ่เบิ่งอ้ายสิเอาให้เขา
นี่นะนี่
เท่าใดเขาเอา
ห้าพันติ
สิฮอดวะ สี่ เสียค่าผ่านทางเข้าปีเด้เข้าคิว เท่าใดน้อ ห้าพันบ่
เท่าไหร่
อ่ะ นี่ฮอดเออยาเลยเอาพันเดียวไปยังไปเลย ฮอดแล้วคิวหลักแปดใต้
หมดแล้วนี่เด็
<laughs> สำเที่ยว
เขาสิเปลี่ยนแล้วที่อยู่นี่เขาสิเฮ็ดใหม่แหละ
เออ แม่นบ่
เฮ็ดแล้วได้อยู่
บ่
ในบ่อนหอพิพิธภัณฑ์
อืม แบบ
ทางเบื้องนั่นแหละ
บ่
อืมเขาเฮ็ดแล้วเลยที่ตลาด
แบบเที่ยวแบบเที่ยวเมื่อหน้าเราอายก็ได้
ที่ตลาด เที่ยวมาแล้วนะอัตตปือบ่ได้ใกล้บ่ได้
ไป ไปศุกร์เมื่อจันทร์เด้ไปโทรมาบัดนี้เบิ่ง โอ้เจ้าโทรมาเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าจบเพียงส่ำนี้แล้วก็เจอกันคลิปหน้า
เด้พอดีบ่รถคันใดวะ
แม่นแม่นเพิ่นน่ะยืนกันคือสิออกตอนเช้านี่แหละ โอเคเนาะ
โอเคพี่
เจอกันใหม่
แล้วเจอกันเด้อทุกคน
โอเคโอเคขอบใจหลาย
บ๊ายบาย
ขอบใจน้องอลิตาขอบใจทุกคนเนาะมื้อมาม่วนหลาย ถือว่ามื้ออาทิตย์หน้าสิมาใหม่อีกท้ายอาทิตย์
ที่ไหนมาโลด
ท้ายอาทิตย์มาใหม่อีกเนาะ
มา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 
โอเคโอเค
ยินดีต้อนรับ
โอเคพี่น้องบ๊ายบาย
เมื่ออัตตปือหมดบ่
แม่น
บ๊ายบาย